สวัสดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิว
วันนี้เราจะมารีวิว digimon
มอน
หรอ รู้ได้ไงว่าจะได้คะ
ค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่า
อาโบบอกหนูค่ะ
ค่ะ
อ้าว ทำไมถึงได้อ่ะ
เพราะว่าหนู
หนูกินข้าวไวก่อนเวลาหนึ่งทุ่มยี่สิบนาทีค่ะ
แล้วก็หนู แล้วก็หนูกินไข่หมดเลยค่ะ
กินผักด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะกินแตงกวา
เป็นเด็กดีกันไหมเนี่ย
ของหนูก็กินผักด้วยค่ะ
โอเค
ค่ะหนูกินแตงกวาค่ะ
ของหนูเหมือนน่าจะเป็นผัก
อย่างนั้นก็ รางวัลของการเป็นเด็กดีนะคะ
ตำลึง
อ่ะ อันนี้ของมิลา แล้วก็อันนี้ของเจ๊พาว
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยเรามาดูซิว่ามันคือ Digimon wristband. You know wristband?
Yes.
Yeah, you have to put around your wrist. Okay, ready, go. โอเค อันนี้ของมิลาเป็น special version กล่องมาเลยดูแปลกๆนิดนึง ของเจ๊พาวก็ special เหมือนกันแต่ว่าต้องซื้ออุปกรณ์แยกต่างหากแล้วบัวเตรียมซื้อมาให้เราด้วย โอเค
One two three เราจะเปิดแล้วนะ one two three ว้าว
อืม ไม่รู้เล่นกันเป็นหรือเปล่า เดี๋ยวลองเล่นดูนะ เราจะเลี้ยง digimon กันในนี้กัน อืม
ว้าว โอ้ยจะพามามีสีเขียวด้วยกันด้วย
โอ้มีเสียงไม่ใช่
สองสามอ่ะ
ตัวนี้นะคะเราได้ติมการ์ดค่ะ
การ์ดค่ะ
ใช่ เดี๋ยวดิมการ์ดจะต้องเอาไปใส่นาฬิกานะคะ เราก็มาลองลุ้นกันดูว่า
หนูก็มีอีกตัวหนึ่งด้วยค่ะ
จะได้ตัวอะไรนะใน อืมสองสาม
หนูได้สีเขียว
ของ ของหนูได้สีขาว
โอเค
ว้าวแกะง่ายมากเลย
เรามา
ที่อันนี้ใช่ไหมตรงนี้ขาวๆหรือเปล่า
อื มอืม
ตรงนี้หรือเปล่า
ใช่
ก็ ปิ้ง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 
ว้าว เดี๋ยวเราจะมาตั้งนาฬิกากันก่อน
หนึ่งสองสาม
เอาโอเค แล้วใส่ดิมเข้าไปลูก เอาตัวดิมของเจเจอันนี้มะ ใช่ไหมอ่ะ
เคดิม
อืม ค่อยๆใส่
เค
มาถ่ายของหนูบ้าง
ไหนคะไหนโชว์ซินาฬิกาโอ้โห
นาฬิกาแต่ตอนแรกมันเป็นสีขาวนะคะดูนี่ค่ะนี่มันเริ่มเป็น
นี่ค่ะ
โอ้มันเริ่มมีตัวแล้วใช่ไหม
สีเขียว
มันกินอะไรคะ เราต้องเลี้ยงมันยังไงคะ
เรียก
เลี้ยงมันโดยการเดินค่ะ
นะคะ
ออกกำลังกายใช่ไหม
ออกไป แล้วค่ะ
Get some exercise
ใครจะวิ่ง
ถ้าถ้าเรา exercise กับออกกำลังกายเยอะๆ มันก็จะทำให้ digimon โตใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวเราเรามาลองดูกันว่าของใครออกมาแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไง โอเคไหม
ใช่ค่ะนี่ค่ะน้องหมา
ไอ้ไม่ใช่ โอเค
ไม่ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของใครเป็นยังไงนะ
เดี๋ยวก่อนหนูขาวขอไปหนู ก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
มาเลยเนี่ย
เด็กๆทำอะไรคะ
อันนี้หนูมาดู digimon ค่ะ
โอ้มาดูดิจิโอ้โหดูสิ
ของหนูมันคนละพื้นหลังกันเลยค่ะ มันคนละ
ไหนๆขอดูของมิลามันโตขึ้นแล้วนี่คะ
ของหนูก็โตขึ้นเหมือนกัน
ค่ะ
ของหนูโตขึ้นหรือยังเนี่ยขอดูหน่อย
ค่ะ
โอ้สีเขียวๆแล้ว
ยังไงค่ะ
แต่ว่ามันยังโตไม่เต็มที่
มันคนละพื้นหลังกันเลยค่ะ
เดี๋ยว อืม เดี๋ยวนี้ถ้ามันจะโตขึ้นไงเราต้องเดินออกกำลังกายทุกวันนะ เดี๋ยวต่อไปเขาก็จะมี mission มาให้ เช่นในหนึ่งวันอาจจะต้อง squat ยี่สิบ ที sit up ยี่สิบ ที เดินให้ครบ ห้าร้อยเก้า แล้วเดี๋ยว digimon มันจะเปลี่ยนแปลงของตัวมันเองโอเคไหม
นี่มันเกินห้าร้อยเก้าไปเลยเนี่ย
แต่ละวันลูกแต่ละวัน วันหนึ่งต้องเดินให้ได้ ห้าร้อยเก้า อย่างนี้
ถ้าเราไม่ถึง
sit up อย่างนี้ โอเคไหมถ้าไม่ถึงก็จะไม่ได้
ถ้าเราไม่
trophy แล้ว digimon มันก็จะไม่เปลี่ยนร่าง ขอดูหน่อย
คนโน้ตอนนี้ เย้
โอ้ยโตขึ้นแล้ว โอ้โห
ขอหนูด้วย แล้วต้องกดปุ่มนี้แล้วมันก็จะไปต่อ
อันนี้นะว้าว
เป็นตามมากันเลย
เดี๋ยวดูซิว่ามันจะเป็น
ตามมาเก็บจิกเลย
ขอขอดูหน่อยขอดูหน่อย เออของมิลาก็เปลี่ยนแล้วลูก ดูหน่อย
สายพันธุ์มันยังไม่เปลี่ยน
โอ้ ของมิลาก็โตเหมือนกันเลย
สิบห้าสิบหก
นี่นะคะเดี๋ยวตามมิลามากเดี๋ยวมิลาจะดูนี่นะคะ
สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ
นี่แล้วกดอันนี้เป็นรูปนี้ นี่ อันนี้เป็น mission นะคะ
เย้ ต้องยี่สิบสองเสร็จแล้ว
นี่ มี mission แรกของวันนี้
ของหนูเสร็จแล้ว
mission แรกคือ
ทำ mission แล้ว
การ ทำ rate หัวใจมีเป็น vital นะคะ mission แรก อ่าเดี๋ยวดู mission ต่อมา นี่ hard mission ของมิลา
หนู mission แรกเสร็จแล้ว
ของเจ๊พาวมี special mission มาอีกแล้ว เดี๋ยวลองดูซิ อ๋อต้อง connect app แต่ว่าของเราในเมืองไทยยังไม่มีแอปนะ มันมีแต่เฉพาะของญี่ปุ่น เพราะนั้นไม่เป็นไร เราเอาแค่นี่ advanced mission ทำอะไรเนี่ย โอ้โห
ถึง stage สิบด่านที่สิบ
ใช่ มันก็มี stage ของมันตอนนี้เราแค่ stage แรกอยู่
ป๊าป๊าเวลาเราอยากให้
อุ้ยมันทำอะไรอ่ะ
วัน go ทำอะไรอ่ะให้วิ่ง
ทำอะไรอ่ะ ต้องเดินไปเรื่อยๆ โอเค crunch ก็คือการนอนแล้วก็ลุกขึ้นอย่างนี้ มี mission ใหม่มาอีกแล้วนะครับ เป็นการ crunch ห้า
หก เจ็ด
โอ้โห เร็วมาก โอ้โห มี punch ด้วย ชก ยี่สิบ วินาที พร้อมไหมคะ
เหลือในโฟอีฟเลยค่ะมี มีพี่ที่ว่าพันชื่อ
เออเหรอคะ อันนี้เรา punch อย่างนี้นะคะ วันนี้ผ่านหลาย
เดี๋ยวหนู
mission มากเลยมิลา
เดี๋ยวหนูนะ
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย dash เป็นการวิ่ง ยี่สิบ วินาที
เดี๋ยวหนูนะคะจะวิ่งรอบโต๊ะค่ะ
ฮะ
จะวิ่งรอบโต๊ะ
ได้ โอเค เตรียมตัว ระวัง ไปได้ ยี่สิบ วินาที โอ้โห complete อีกแล้ว โอ้โห ได้ mission เต็มเลยเนี่ย <laughs> พอก่อนไหม พักก่อนไหม
ยัง
ยังอีกเหรอ สนุกไหมโลก เล่นดิจิมอนเนี่ย
ตอนต่อไป สนุกมากเลยค่ะ
นะได้ตัวอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันเรื่อยๆว่าคนไหนได้ตัวอะไร โอเคไหมคะ โอเค
อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ และที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดไลค์
อย่าลืม
กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวรอวันพรุ่งนี้
Mira Channel